สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกับเปียอีกแล้วจ้า มาพ้อกันมื้อนี้เมนูแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บกันตอนแลงๆค่ะพี่น้อง เมนูซอยจุ๊พี่น้องค่ะ มื้อนี้จุ๊เนื้อน่องลายค่ะพี่น้อง เนื้อขาลายแซ่บๆ หลังจากที่มื้อนั้นไปจุ๊ไป ไปติดใจค่ะพี่น้อง มันแซ่บอีหลี มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาจุ๊อีกค่ะ มาค่ะ มาลงมือแซ่บๆนำกันเลยจ้า ซาซิมิอีสานกินแลงก็แซ่บแลง กินเดิกก็แซ่บเดิก เมนูนี้พี่น้อง ตับค่ะ แบบเปียภูมิใจนำเสนอแฮง ตอนใหญ่ๆหนาๆพี่น้อง แบบลูกเต๋า คำแรกขอเป็นตับก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ แจ่วก็ข้นๆค่ะพี่น้อง แจ่วเพี้ยข้นๆ หวานค่ะพี่น้อง ตับหวาน ผักกินกับก็หลายๆคือเก่าค่ะ ต้นหอมผักชี มะระขี้นกพี่น้อง พริกโดดลูกใหญ่ๆ กระเทียม พี่น้องคะ หวานๆ หวานจ๊วยๆ คือเขาว่าอีหลีค่ะ ถั่วมันก็เริ่มเหี่ยวค่ะพี่น้อง <laughs> น่องลายพี่น้องคะ นั่งเบิ่งคลิปค่ะพี่น้อง นั่งเบิ่งคลิปเห็นเพิ่นกิน จัดเลย ตับก็หวานจ๊วยดีคักขนาด ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเพื่อเป็นการให้กำลังใจเปียก็ได้ค่ะพี่น้อง ลูกเต๋าหนาๆเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแนวแก้คาวค่ะ ลืมซื้อ แจ่วเพี้ยใส่ดีขมๆ เพิ่มความขมด้วยมะระ มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดคลิปนี้นะคะพี่น้อง เลยบ่มีแนวแก้คาวมาไว้ เห็นเพิ่นกินแล้วคิดอยาก ก็เลยไปซื้อมากิน พี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นความฉ่ำความใหม่ของตับ สดคักอีหลี หวาน นี่ค่ะ น่องลาย บิ้วงามงาม โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง สงสัยบักพริกโดดเริ่มทำงาน เบิ่งนะคะ งามแฮง โอ้ ออกหูย้อนอยู่เด้อค่ะพี่น้อง พริกโดดก็ได้ พริกก็ปลูกเอง โอ้ เผ็ดได้การคักอีหลี บักพริกต้นนี้ก็ได้ เบิ่งกระเทียม เพื่อนบ้านคือเปิดเพลงดังขึ้นเรื่อยๆเลยพี่น้องคะ เสียเวลาพี่น้องไปแล้วบ่วะ พอดีเพิ่นสิตักบาตรเรือนนะคะพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นก็เลยเฮ็ด สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่างไรก็อย่าลืมให้กำลังใจเปียจ๋าแหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ